มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้กระแตน้อยจะแกงอ่อมผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคหรือว่า ใส่หนัง ใส่หนังงัว จีหนังเค็ม <laughs> หนังงัวหนังเค็มเอาพี่ ผักขี้เหล็กเราต้มไว้แล้วมื้อนี้สิตำแบบละเอียดเอาแหน่จักหน่อย นี่ เราได้ไข่มดแดงพร้อมเด้พร้อมแม่เป้งพร้อม แล้วก็ใส่ผักอีตู่หอมๆนี่ ใส่ผักบัวแหน่ผักชีพร้อม โอ้ เอามาใส่เป็นอันน้ำบ่กับแกล้มบ่ พี่เครื่องแกง ใส่พริกกับหัวหอม ใส่หัวหอมนำเพื่อให้มัน น้ำขุ่นๆข้นๆ ตื่มกัน โอ้ย อ้าว แบบบ่ละเอียดคักก็ได้ เอาลงไปตำ
อืมใช้สูตรตำมัน
มื้อนี้ใส่สูตรตำ คุเทื่อเป็นใบคือจั่งมันแบบว่ามันบ่นวล
อืม
บ่นุ่มบ่นวล <laughs>
เออ
ก็แล้วแต่ผู้มักแหล้วเนาะ จะเอาแบบตำเอาก็ได้หรือว่าบ่ตำเอาก็ได้ เรามีน้ำยานางพร้อมเดะ น้ำยานางเขียวๆขุ่นๆน้ำยานางเราใส่ เอ่อ อิหยังเกาะใส่ข้าวเบื่อ ใส่ข้าวเบื่อหรือข้าวแช่น้ำหั้นล่ะ เราปั่นเรียบร้อย เขียวเขียว เอาอี เราจะตำแบบนี้ แต่ว่าบ่ถึงกับว่าละเอียดคัก
เอาหนังสด
หนังก็
ตำใส่เลยบ่
ตำใส่กัน
โอ้ย
โอ้
หลายขนาดเลย
พอซะ ป๊าด พอดีเต็มครก เฮ็ดแบบแต่ก่อน แต่ก่อนที่เรา อั่น เฮ็ด แกงอ่อมขี้เหล็ก คือจั่งมันขุ่นมันแซ่บกว่ากันเดะ
โอ้หนังหลายขนาดนะ
อืม ตำให้หนังมันนวลนำ แต่ว่าต้มต้มก็พอดีแล้วล่ะ เอา พอแล้วบาดนี้ โอ้ยนั่งอยู่แคมเตา นั่งอยู่แคมเตาคือจั่งสิอุ่นอุ่น อ้าว
อ่ะมาทาง
พี่
มาทางเตาเลย
ใส่กระทะ
โอ้
กระทะกระทะ ใส่น้ำยานางลงไป อืม พู้นนะ ข้าวเบื่อขอด นี่ จั่งซี้เลย ยานางนี่เราก็ปั่นเอาละ มานี่เอาลงไป อืม เสียงลมข้างนอกแรงเนาะ
ลมแห้งเลย
พู้นน่ะ ป๊าด หนังจานหนึ่ง ใส่เบิดเลย ใส่น้ำล้างครกก่อน สูตรน้ำล้างครก เอ้ย ยังบ่ทันคัก
เอาอีกนะ
ขวดเอาอีกก่อน เสร็จแล้วเราก็ปรุงไปนำเลย ใส่ปลาแดก หนังเค็มเราก็เค็มแหน่แล้ว เราก็ใส่ปลาแดกบ่ทันหลาย อย่าเพิ่งใส่หลาย ใส่หลายมันจะเค็ม
นี่ก็แซ่บ
นี่ตัวนี้ใส่หลายหลายมันยังแซ่บ
<laughs>
เอ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ต้องหมั่นคนค่ะพี่น้อง ถ้านั้นข้าวเบื่อมันจะติดก้นหม้อ เอา หม้อกำลังฟดพี่น้องมึง ตอนน่ะเอาอันพริกหลอลงไปแล้ว กับหัวผักบัว พู้นน่ะ หม้อกำลังฟด โอ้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  ฟดเบะเบะแล้วพู้นน่ะ ป๊าด ได้หม้อบักใหญ่คักเนาะ เอา ใส่ผักชีลงไป ผักชี ผักบัว ใส่ลงไป นี่ ผักอีตู่หอมหอม
อื
ใส่ลงไป
มเดี๋ยวไปเต็มหม้อเลย
มึง เสียงหม้อฟดแล้ว อืม กลิ่นหอมผักอีตู่ ฟังเสียงหม้อฟด
อืม ลง
ใส่ไข่มดแดง
เลย ลง
ใส่ไข่มดแดงกับแม่เป้ง แม่เป้งใส่เบิดเนาะ ใส่เบิดเลย แม่เป้ง บ่ว่าแต่ไข่ตรงจนเป็นแม่เป้ง ไข่มดแดง ข้นๆโอ้ย อั่วตัวเลยบาดนี้ กลิ่นหอมมาแล้ว พุ่นนะ เอาแค่นี้เรียบร้อยละปะ เดี๋ยว เตรียม ตักใส่ถาด ไปซดร้อนๆตัวบาดนี้ พุ่นนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้องเอาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แกงอ่อมผักขี้เหล็กใส่หนังเค็มพุ่นนะโอ้ย ยังร้อนๆเลย
ไอตัวตัวอยู่นะ
มื้อนี้อัน นั่งอยู่ในครัว ลมแรงหลายเพิ่นจัดป่นเห็ดมาพร้อมส้มผักนำแล้วก็ผักสลัด
มามาครับ
จะมากินกับหยังล่ะอะมาแซ่บๆนำกันค่ะข้าวร้อนๆ
กับป่นเห็ด
โอ้ นี่มาอายตวดๆอะ อืม อืม เพิ่น ใส่หนังหลายๆ
ผมพอดีขนาดเนาะ
อืม ตำป่นเห็ดฟาง
อืมเผือกแม่เปียง
ส้มผักยังพอดีมันๆอยู่เนาะ
แม่นอยู่
บ่ทันส้มอัน
มันเป็นคัก
ส้มผักกาด บอกว่าสมผักกาดซื่อๆ <laughs> อืม อืม ลมพัด มา ต่อพี่น้องว่าหันประตู ลืมลืมปิด ลมมันพัดแรง อืม ตอนเฮ็ด อืม ค่ะ <laughs> อุ้ยอ่อนซ้อนหนังหลายๆนี่
พริกหลอคือจั่งหลายอยู่
หืม อืม อยากได้บ่พุ่นน่ะ มากองอยู่ทางพี่เบิดเอ้า มันได้อยู่เหรอ
ตอนใส่คือจั่งเห็นใส่หลายอยู่
อืม ตอนหนัง ตอน มันมีตอนใหญ่ตอนน้อย <laughs> บางตอนก็พอดี บางตอนก็ยังอัน ว่ามันอัน หนังสติ๊ก <laughs> แต่ว่าไข่มดแดงเราได้บ่หลายเนาะ ได้แม่เป้ง แม่เป้งมาใส่มันก็มันดีอยู่เด้อ มันแซ่บ ที่แรกว่าสิเอามาคั่วห่อ ห่อเมี่ยงเดะ แม่เป้ง
ซื้อใบกระโดนมาอย่างดี
อืม
ใบกระโดนเป็นมันแล้ว
อืม ป่นเห็ดก็แซ่บ อ่อมผักขี้เหล็กก็แซ่บ อ่อมผักขี้เหล็กนี่มันสิมีรสขมจักหน่อย บ่ได้ต้มจืดแรงว่าซั้นซะ
สดไปถึกแม่เปี้ยงหั่น ออกเป็นมันจักหน่อย
อืม
แม่เปี้ยงหลายเด้อใส่หลาย
อืม
อือ
<laughs>
<laughs>
ถึกหนังตอนใหญ่บ่ อะ อืม ลางตอนก็คือจั่งพลอยดี อืม อืม
มีบางตอนอยู่นะ
มันมีแบบเส้นใหญ่เส้นน้อย ขนาด อั่น หนัง อืม นั่งเฝ้าเตาไฟนี่อุ่นดี อืม
ป่นเห็ดผู้ดีขนาดเนาะ บ่เผ็ดแรง
อืม พอดีแซ่บเลย กินกับส้มผัก อ่อมขี้เหล็กก็คือบ่เน้นหนัง <laughs> มันเป็นบางเส้น
ไปหาแต่แม่เป้ง
บ่หนังมันจะเป็นบางตอน น้องว่ามันมันเต็มหม้อคือเก่า <laughs>
บ่าวกำก็ซิมป่นเห็ดไปแหน่แล้วล่ะ <laughs> ตำไปนำซิมไปนำ
เรียบร้อย อืม ยังอยู่
เป็นได้สิครับ
อืมไปเลย
อืมอืม
ได้ข้าวร้อนๆมากินกับอันอ่อมขี้เหล็ก อ่อมผักขี้เหล็กใส่หนังวัวก็ แบบมาร้อนๆ
มันมีเนื้อเปียงกับไข่มดแดงพร้อมนะมันเลยเข้ากันเลยแซ่บครับ
อ้าว มื้อนี้ แกงผักขี้เหล็กแหน่ แล้วก็มีป่นเห็ดพร้อม แล้วสองอย่างกินได้ส่ำนี้คือ บ่เบิด ถ้าเบิด โอ้ <laughs> มันสิบ่นั่งขึ้นอืดบ่ว่าซั้น <laughs> อ้าวมื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กระบอกกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ